สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและน้องๆทุกคนค่ะพบกับครูปูในรายการภาษาไทยไม่จำกัดรายการที่จะพาน้องๆไปเรียนรู้ภาษาไทยผ่านเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเพราะภาษาไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหนังสือหรือในห้องเรียนเท่านั้นแต่ภาษาไทยอยู่รอบๆตัวเราค่ะและในวันนี้นะคะครูปูมีพยัญชนะไทยตัวที่31มาเป็นผู้ช่วยพยัญชนะตัวนี้เป็นอักษรต่ำนั่นก็คือตัวฟอนั่นเองค่ะแต่จะเป็นฟออะไรนะครูปูบอกใบ้ให้ว่าเป็นอวัยวะในช่องปากที่ใช้ในการบดเคี้ยวอาหารน้องๆทราบไหมคะว่าฟออะไรคำตอบก็คือฟอฟันนั่นเองค่ะ น้องๆ คะ ในปัจจุบันมีคำใหม่เกิดขึ้นมากมายนะคะ บางคำก็เป็นคำที่มีใช้อยู่แล้ว หรือบางคำก็เป็นคำที่นำมาใช้สื่อสารในความหมายใหม่ค่ะ วันนี้ครูปูมีคำใหม่มาฝากน้องๆ ซึ่งเป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะฟอคำใหม่นี้นะคะ ถูกบัญญัติในพจนานุกรมคำใหม่ของราชบัณฑิตยสภา นั่นก็คือคำว่าฟันกำไรค่ะ ฟันกำไรเป็นคำกริยา มีความหมายว่าทำกำไรได้มาก เช่น ขายสินค้ารอบนี้ฟันกำไรไปได้หลายล้านบาทเลยค่ะ น้องๆ คะ ฟันเป็นอวัยวะที่สำคัญที่จะช่วยเราบดเคี้ยวอาหารนะคะ ดังนั้นเราจะต้องรู้วิธีดูแลรักษาและวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องค่ะ วันนี้ฟอฟันจะพาน้องๆ ไปเรียนรู้วิธีการแปรงฟันที่ถูกต้อง โดยเฉพาะเวลาที่เรากินอาหารที่เป็นกรดค่ะ แต่เช่นเดิมนะคะ ครูปูมีคำถาม 3 ข้อมาเป็นเป้าหมายในการดูและฟัง เรามาดูคำถามด้วยกันเลยค่ะ คำถามข้อที่ 1 หากเราแปรงฟันทันทีหลังรับประทานอาหารที่เป็นกรดจะเกิดอะไรขึ้นคำถามข้อที่ 2 ควรทำความสะอาดฟันอย่างไรหลังจากที่เรารับประทานอาหารที่เป็นกรดค่ะและคำถามข้อที่ 3 เพราะเหตุใดเราจึงควรแปรงฟันหลังมื้ออาหารเช้าและก่อนเข้านอนเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วนะครับแล้วก็อาจจะได้ยินกันบ่อยๆเหมือนกันว่าสาเหตุที่ทำให้ฟันของเรานั้นผุกร่อนได้ก็เกิดขึ้นจากการที่เรารับประทานอาหารหรือว่าดื่มเครื่องดื่มที่มีกรดค่อนข้างสูงอย่างเช่นการรับประทานอาหารที่มีส่วนประกอบของมะนาวแบบนี้นะครับก็จะทำให้มีความเป็นกรดสูงแล้วก็ทำให้ฟันสึกกร่อนแต่ทีนี้มันมีข้อมูลที่ไปแชร์กันบนโลกออนไลน์ต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมานะครับบอกว่านอกเหนือจากการรับประทานอาหารที่มีกรดสูงๆแล้วสาเหตุที่ทำให้ฟันสึกกร่อนได้ก็ยังเกิดขึ้นได้จากการแปรงฟันโดยเฉพาะการแปรงฟันทันทีหลังจากที่รับประทานอาหารนะครับข้อมูลนี้เท็จจริงอย่างไรดังนั้นวันนี้เดี๋ยวหาคำตอบไปพร้อมกันนะครับร่วมในรายการกับเราช่วงนี้กับศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงสุดาดวงกฤษดาพงศ์นะครับอาจารย์คณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับแหมปกติเราจะเข้าใจนะครับว่าเวลาอย่างพวกเราทำงานพิธีกรนะเนาะเวลาต้องไปสัมภาษณ์ใครหรือว่าเจอกับแหล่งข่าวหรือว่าสัมภาษณ์แขกเนี่ยเราก็ต้องมีบุคลิกภาพที่ดีแน่นอนนะฮะบางทีกินข้าวเช้ามาบางอันเลี่ยงไม่ได้กินยำมาอย่างเมื่อเช้ากินยำไข่ดาวมาอย่างเงี้ยมันก็มีกลิ่น
ครับ ครับ
ทีนี้พอมันมีข้อมูลบอกว่า แปรงฟันทันทีหลังรับประทานอาหารเนี่ยข้อเสียมันจะมากกว่าข้อดีจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่เราควรทำจริงหรือไม่หรือจริงๆแล้วมันก็มีผลดีอยู่ในเรื่องนี้บ้างครับหมอครับ
คำแนะนำจริงๆนะคะคือไม่ให้แปรงหลังรับประทานทันทีถ้าเป็นอาหารที่เป็นกรด
อ่า ก็คือก็ต้องดูด้วยว่าเรากินอะไรมาอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ค่ะอย่างถ้าเป็นมะนาวอย่างเงี้ยค่ะก็ได้แก่ที่เขาระบุไว้ที่เปรี้ยวจัดๆ
ครับ
ครับครับ
นะคะคือค่าความเป็นกรดต่ำกว่า3 มะนาวเกรปฟรุตแล้วก็น้ำอัดลม
ครับ ครับ อา
ค่ะพวกโซดาซ่าๆ
อันนี้ต่ำกว่า3
ค่ะอันนี้คือถ้าแปรงทันทีเลยนะคะก็ทำให้ผิวฟันสึกได้ค่ะ
ครับ อ่า
อาคือ ถ้าเรารับประทานอาหารยกตัวอย่างอาหารอย่างเช่นส้มตำเนี่ยถือว่ากรดสูงไหมครับ
อ่ะส้มตำ
ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณปรุงแซ่บแค่ไหน
อ่ะถ้ายิ่งแซ่บจะยิ่งกร่อน
อ่า ค่ะ ค่ะถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเหมือนกับรสชาติเหมือนมะนาวอย่างเงี้ยทานแล้วแบบจี๊ดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เปรี้ยวเลยอ่ะ
ครับ
แปรงถูทันทีเลยเนี่ยไม่แนะนำนะคะแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย
อ๋อ ครับ
คือมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น
อ่า
ซึ่งในชีวิตจริงเราก็ปฏิบัติกันอยู่คือเรา
ครับ
ครับ
ทานน้ำ
อื
เอาแค่ดื่มน้ำตาม
ม
ค่ะดื่มน้ำกลั้วเพราะว่าลักษณะของการที่เป็นกรดมันกัดฟันเนี่ยคือกรดโดยตรงจากอาหารแล้วเราเอาน้ำไปเหมือนเจือจาง
เหรอฮะ อ่
ครับ
ก็โอเคแล้ว
า กลั้วก่อนแปรงหรือว่าแค่กลั้วก็พอครับหมอ
ค่ะ ก็ ทานไปดื่มน้ำไปหลังทานเสร็จดื่มน้ำหน่อยค่ะกลั้วๆแป๊บหนึ่งมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่
อ่า
ซีเรียส
ครับ
กังวล
ครับ
ขนาดนั้นนะคะประกอบกับช่วงที่เรารับประทานน้ำลายออกเยอะ
ครับ ครับ
อืม
น้ำลายจะเป็นตัวช่วย
ก็ช่วยแล้วส่วนหนึ่ง
แล้วส่วนหนึ่งนะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นอาหารอื่นๆที่ไม่ได้มีกรดสูงอย่างเช่นอาหารเบาๆสำหรับผมข้าวไข่เจียวหมูสับ
คะ ไม่เป็นไรอ๋อไม่เป็นไร
ตอนมื้อเที่ยงแบบเนี้ยครับกินเสร็จปุ๊บแล้วแปรงฟัน
เออของทอดของทอด
ไม่เป็นไร
เลย เป็นไม่เป็นไรใช่ไหมครับสามารถแปรงได้เลยใช่ไหมครับแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะได้ค่ะ
อืม
แนะนำไหมครับทางการแพทย์เนี่ยคือปกติผมอะส่วนตัวจะแปรงฟันแค่เฉพาะเช้ากับเย็นแต่ว่าระหว่างวันอาจจะมีบ้วนปากบ้างจริงๆเราควรแปรงบ่อยขนาดไหนล่ะครับ
อันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะถ้าเกิดแนะนำจริงๆเลยเนี่ยคือ2ครั้ง
ครับ อา
นะคะถ้าใครฟันผุง่ายเพิ่มหลังมื้อเที่ยงนะคะที่สำคัญมากเลยที่อยากจะฝากตอนนี้ก็คือว่า
ครับ
ให้เป็นหลังมื้อเช้า
อืม
นะคะอาจจะว่าข้อความตรงนี้อาจจะมาเหมือนกับในช่วงจังหวะที่ตอนนี้เขากำลังปรับเปลี่ยนรณรงค์ทั่วโลกให้แปรง
ครับ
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 หลังมื้อเช้านะคะเพราะว่าอะไรเหตุผลหลักคือเราต้องการเก็บฟลูออไรด์เอาไว้
ครับ
ครับ
อ่า
นะคะค่ะหลายคนเนี่ยตื่นมาปุ๊บพอแปรงปั๊บก็รับประทานทันทีงั้นฟลูออไรด์ก็ไม่ได้เคลือบฟันเลย
อ่า
นะคะนั้นตอนนี้เราเชียร์ว่าให้แปรงหลังมื้อเช้าแล้วอย่างน้อยช่วงคุณออกจากบ้านเดินทางเนี่ยค่ะก็ได้ครึ่งชั่วโมงละ
มันก็เคลือบไปแล้ว
ค่ะอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะคะทีนี้ถ้ามันดีที่สุดเลยคือก่อนนอนอัน
ครับ
ครับ
นี้เคยเคลือบทั้งคืนเลย
ฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นแนะนำสำหรับคนทั่วไปนะคะ2ครั้งหลังมื้อเช้ากับก่อนนอน
ครับ
ถ้าใครฟันผุง่ายเพิ่มหลังมื้อเที่ยงอีกครั้งหนึ่งพอแล้วอย่าเยอะกว่านี้ถ้า 4-5 ครั้งขึ้นไป
อืม อืม
ครับ
นี่ฟันสึกมีโอกาส
ครับครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันอยู่ที่ช่วงวัยไหมฮะคุณหมอเรื่องของฟันสึกกร่อนเนี่ยมันจำเป็นไหมฮะว่าจะต้องเป็นคนที่ใช้ชีวิตมาระยะหนึ่งแล้วเป็นผู้สูงอายุแล้วจริงๆฟันสึกกร่อนเนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยไหมฮะ
ค่ะจริงๆมันสะสมใช่ไหมคะเนื่องจากว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นฟันสึกอาหารเนี่ย
ครับ
มันก็คือพฤติกรรมนะคะที่คือจะว่าสึกเพราะว่าคุณแปรงทันทีหลังทานอาหารเปรี้ยวเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นจริงนักในความเป็นจริง
ครับ ครับ
ความจริงคือคุณทานอาหารเปรี้ยวบ่อยเกินไป
อ่า
บ่อยและมากเป็นนิสัยเกินไปนั่นมันก็เลยสะสม
ครับ
อืมอืม
สะสมพอเราแก่ตัวขึ้นมันก็เลยฟันสึก
อ่า
คือมันสะสมมาทั้งชีวิต
ครับ
ครับ
นะคะนั้นคำแนะนำที่เหมาะควร ในเรื่องของการป้องกันฟันผุสำหรับอาหารที่เป็นกรดคืออย่าทานบ่อย
อืมควร
อืม
อย่าทานบ่อยค่ะ
เลี่ยง
เลี่ยง
ทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะน้ำอัดลมเนี่ยนะคะแล้วก็ของที่เปรี้ยวจัด
ครับ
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 นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดทานเนี่ยก็กลั้วน้ำตาม
ครับ
อืม
นะคะค่ะ
ครับมาอีกที่ประเด็นหนึ่งนะครับหลายคนเนี่ยมีความเชื่อแบบนี้ว่าถ้าแปรงฟันแล้วบ้วนน้ำหลายๆครั้งมันอาจจะทำให้ฟลูออไรด์หรือว่าสารอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่เคลือบกับฟันหรือบางคนก็บอกว่าเอาบ้วนน้ำหลายๆครั้งมันช่วยทำให้สารเคมีที่อาจจะตกค้าง
ใช่
เออ
ในร่างกายเนี่ยมันออกไปได้ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้มันเป็นยังไงครับ
จริงๆแนะนำเลยนะคะคือตอนนี้คำที่พูดกันก็คือแปรงแห้งแต่คำว่า
ครับ
อ่า
แปรงแห้งก็เป็นคำที่เหมือนกับให้มันกระตุกความสนใจเฉยๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้ตรงตัวเท่าไหร่นักนะคะคือเราแนะนำให้บ้วนน้ำน้อยที่สุดหลัง
ครับ
ครับ
แปรงฟันถ้าดีที่สุดคือไม่บ้วนเลย
คือหมายถึงว่าแปรงเสร็จเนี่ยก็ปล่อยแห้งไปเลย
บ้วนฟองทิ้ง
แค่ฟองทิ้งออกไม่ต้องไป
ครับ
อ่า
กลั้วซ้ำเพื่อเอาฟองเอาคราบ
ค่ะ
รู้สึกสากๆปากออกเนี่ย
ซึ่งจริงๆเคยดูเวลาภาพยนตร์ในต่างประเทศ
เออ
ใช่
เนี่ย
เขาก็บ้วนเลย
ไหมคะ
ชาวต่างชาติก็นิยมทำเหมือน
นะ
ใช่
กันแต่บ้านเราเนี่ยอาจจะมี
ไม่ชินเนาะ
ทัศนะที่แตกต่างตรงนี้เราอาจจะต้องมาปรับยังไงให้เข้าใจมากขึ้นไหมครับคุณหมอ
จริงๆ ต่างประเทศก็ใช้เวลาปรับเหมือนกันนะคะก็เป็น10ปีมาแล้วนะคะช่วง
ครับ
2012 เขาได้ข้อสรุปเรื่องนี้ออกมา
ครับ
ครับ
นั่นก็ผ่านมาก็เกือบ10ปีใหม่ๆเขาก็คงจะงงๆเหมือนบ้านเราเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมมันใช้เวลาในการปรับเปลี่ยน
ครับ
ครับ
นะคะทีนี้ก็พูดให้สบายใจนิดนึงว่าถ้าใครไม่บ้วนเลยไม่ได้นะคะ
ครับ
ปัญหาอย่างเดียวที่เรากังวลและอาจจะเป็นได้นะคะซึ่งไม่ใช่เรื่องใหญ่คือระคายเคือง
อ่
อ๋อ
ระคายเคืองจากสารให้ฟองนะ
า
ครับ
ครับ
คะซึ่งไม่ได้อันตรายนะคะอันนี้เป็นประเด็นที่พิธีกรถามเมื่อกี้คือเป็นเรื่องของการใช้สื่อ สังคมออนไลน์ที่ผิดเพี้ยนไปเหมือนกัน
ครับ
เราก็ได้ไปเรียนรู้วิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องมาแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้ฟันสึกกร่อนค่ะ และจากคำถาม 3 ข้อได้คำตอบกันไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยด้วยกันเลยค่ะ คำถามข้อที่ 1 หากเราแปรงฟันทันที หลังรับประทานอาหารที่เป็นกรดจะเกิดอะไรขึ้นคำตอบก็คือจะทำให้ฟันสึกกร่อนได้ค่ะน้องๆคำถามข้อที่ 2 ควรทำความสะอาดฟันอย่างไร หลังรับประทานอาหารที่เป็นกรดคำตอบก็คือ ควรดื่มน้ำเพื่อเจือจางกรดค่ะ และคำถามข้อที่ 3 เพราะเหตุใดจึงควรแปรงฟันหลังอาหารเช้า และก่อนเข้านอนคำตอบก็คือ เพื่อเก็บฟลูออไรด์เคลือบฟันที่ได้จากการแปรงฟันค่ะน้องๆ น้องๆ คะ ไม่ว่าเราจะกินเกี๊ยว ซุป หรือส้มตำ อาหารที่เป็นกรดหรือไม่เป็นกรด เราก็จะต้องมีวิธีการทำความสะอาดฟันที่ถูกต้องนะคะ น้องๆ คะคำว่าซุปเป็นคำที่มีเสียงวรรณยุกต์ตรี แต่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ ส่วนคำว่าเกี๊ยวก็เป็นคำที่มีเสียงวรรณยุกต์ตรี แต่มีรูปวรรณยุกต์ แล้ววิธีที่เราจะใช้รูปวรรณยุกต์ต้องใช้อย่างไร วันนี้ครูปูจะพาน้องๆ ไปเรียนรู้เรื่องการใช้รูปวรรณยุกต์ในคำที่มาจากภาษาต่างประเทศ ซึ่งมีหลักการดังนี้ค่ะ คำที่มาจากภาษาจีนจะใช้วรรณยุกต์ตามเสียง เช่นคำว่ากง เสียงจัตวา รูปวรรณยุกต์จัตวา เกี๊ยว เสียงตรี รูปวรรณยุกต์ตรี ก๋วยเตี๋ยว เสียงจัตวา รูปวรรณยุกต์จัตวา และจับชาย ชาย เสียงเอก รูปวรรณยุกต์เอกค่ะ คำที่มาจากภาษาอังกฤษ ส่วนใหญ่จะไม่ใส่เครื่องหมายวรรณยุกต์ เช่น ช็อกโกแลต ช็อก เทคนิค และซุปค่ะ คำเหล่านี้มีเสียงวรรณยุกต์แต่ไม่ได้ใส่เครื่องหมายวรรณยุกต์นะคะ แต่ก็มีบางคำที่มาจากภาษาอังกฤษ แล้วใส่รูปวรรณยุกต์ให้น้องๆเขียนตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน เช่น แท็กซี่ เชิ้ต โน้ต แก๊ส และการ์ดค่ะ และเพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจเรื่องการใช้วรรณยุกต์ในคำที่มาจากภาษาต่างประเทศ ครูปูก็มีคำมาให้น้องๆวิเคราะห์ว่าคำใดต่อไปนี้เขียนสะกดผิด เรามาดูด้วยกันเลยค่ะ ข้อ 1 โน้ต ขาก๊วย น็อต น้องๆ คะคำใดเขียนสะกดผิดคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอกคำตอบก็คือ โน้ตค่ะ โน้ตจะต้องมีรูปวรรณยุกต์โทด้วยนะคะ ข้อ 2 เชิ้ต ก๋วยเตี๋ยว จับชาย น้องๆ คะคำใดเขียนสะกดผิดคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอกคำตอบก็คือก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเป็นเสียงจัตวา รูปวรรณยุกต์จัตวา ไม่ใช่รูปวรรณยุกต์ตรีค่ะ ข้อ 3 เทคนิค เทป แก๊ส น้องๆ คะคำใดเขียนสะกดผิดคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอกคำตอบก็คือ แก๊สค่ะ แก๊สจะต้องมีรูปวรรณยุกต์ตรีด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ตอบกันถูกไหมคะ เราก็ได้ไปเรียนรู้เรื่องการใช้รูปวรรณยุกต์ในคำที่มาจากภาษาต่างประเทศกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้ ฟอฟัน ก็พร้อมแล้วที่จะพาน้องๆ ไปเรียนรู้วิธีการป้องกันฟันผุ เราจะไปดูด้วยกันในรายการคนสู้โรคค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณหมอคะพูดถึงเรื่องของฟันผุนะคะ หลาย ๆ คนเวลาฟันผุโอเคก็ ไปถอนฟัน บางคนก็ไอ้ถ้ายังไม่เจ็บยังไม่โยกก็ยังไม่ต้องถอนละกัน ฟันผุเป็นอันตรายกับสุขภาพของเรายังไงบ้างคะ
คิดว่า ท่านผู้ชมหลายท่านหรือคนใกล้ตัวมีคนใกล้ตัวมีเด็กลูกเด็กเล็กเลยอยู่ข้างๆเนี่ยต้องเคยเจอคนเคยปวดฟันใช่ไหมฮะอันนั้นส่วนใหญ่เกิดจากฟันผุ
ใช่ค่ะ อืม
หมายความว่าฟันผุเนี่ยเป็นโรคติดเชื้อ เพราะว่าเกิดจากแบคทีเรีย
ติดเชื้อได้
ก็คือมันคือโรคติดเชื้อชนิดหนึ่งเพราะมันเกิดจากแบคทีเรีย
ค่ะ อ่าค่ะ
เนี่ยเรียกว่า Streptococcus mutans ก็คือมันจะอยู่ในแผ่นคราบจุลินทรีย์หรืออยู่ในคราบพลัคที่รู้จักกันนะครับบางท่านอาจจะได้ยินว่าคราบพลัคแผ่นคราบจุลินทรีย์
อืม ค่ะ
ซึ่งเกาะอยู่บนผิวฟันมันก็จะ รับใช้พวกน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตเป็นอาหารแล้วก็ย่อยออกมาแล้วปล่อยกรดออกมา
อืม อ๋อ อืม
พอแบคทีเรียมันปล่อยกรดตรงผิวฟันมันก็ทำให้ฟันเนี่ยเป็นรูนานเข้านานเข้าในจุดที่เราแปรงไม่สะอาดมันก็เลยกลายเป็นรูใหญ่พอใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆจน
ค่ะ ถูก อ๋อ ค่ะอืม
เสียวฟันแล้วก็ยังไม่ไปอุด
ค่ะ
พอเสียวฟันนานๆเข้าหายเสียวฟันละเอาไม่มีอะไรละทั้งที่มันเป็นรูใหญ่แล้วสุดท้ายแบคทีเรียก็จะเข้าไปลึกขึ้นลึกขึ้นจนถึงโพรงประสาทฟัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนั้นแหละครับจะปวดไม่หายปวดไม่หยุดกลางคืนนอนปวด
อ๋อ ทรมานนะคะ
ทรมาน
ค่ะ
บางท่านก็ไม่สนใจ
อืม
ก็ไม่ไปหาหมอฟันก็ปล่อยอีกทำให้มัน
อืม
แบคทีเรียก็เข้าไปในรากฟันจนรากฟันเนี่ยมีหนอง
อืม ค่ะ
หนองก็ค่อยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นบางคนบางท่านอาจจะบวม
ค่ะ
อันนี้เกิดจากฟันผุและหน้าบวมพอบวมมากขึ้นอย่างที่เป็นข่าวเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเป็นข่าวคือ
อืม ค่ะเออ
หายใจไม่ได้เพราะมันบวมจนปิดหลอดลมบวมขึ้นมา
มันบวมมาก
บวมสองข้างฝั่งมาฝั่งนี้จนต้องอาจจะมีอันตรายถึงการเสียชีวิตได้เนื่องจากหนองจากฟันผุ
ก็คือเหมือนบวมจนไม่สามารถหายใจได้สะดวก
ปิดหลอดลม ใช่ยกถ้ารู้สึกว่าบวมเนี่ยบางท่านบวมปวดฟันบวม
อืม
ถ้ามันรู้สึกว่าบวมแล้วมันดันลิ้นขึ้นมา
เออเออเออค่ะ
อันนั้นเริ่มจะปิดหลอดลมและอันตรายแล้วต้องรีบไปหาหมอฟันโดยด่วนหรือไปพบแพทย์
โอ้ แล้วก็จะมีปัญหาใน เรื่องของการกินอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะการกลืนต่าง
ใช่ ใช่การกลืนการกินการหายใจยิ่งถ้าบวมขึ้นมาบริเวณใต้ตาเมื่อไหร่เหมือนที่เราเคยเห็นภาพข่าวที่เด็ก ที่ไม่ยอมถอนฟันและมีฟันผุบวมมาถึงใต้ตาก็อาจจะเสี่ยงอันตรายถึงตาบอดได้เหมือนกัน
ๆเออ เพราะฉะนั้นคืออะไรที่เราปล่อยทิ้งไว้นานๆ แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าฟันผุติดเชื้ออยู่แล้วแล้วก็ยังทิ้งไว้นานๆ หรืออาจจะไม่อยากไปถอนฟันก็อาจจะส่งผลเสียกับสุขภาพแบบนี้ได้
ใช่ เพราะคนส่วนใหญ่นะคิดว่า ไปหาหมอฟันก็ต่อเมื่อปวด มีอาการไม่โอเคถึงจะรีบไปหาจริงๆไม่นะครับควรจะไปพบหมอฟันอย่างน้อยปีละ
อืม
1-2 ครั้งอย่างน้อยถ้ามีผุเล็กๆก็อุดง่ายด้วยไม่เจ็บไม่เสียวยิ่งปล่อยให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นหรือไม่มีการตรวจก่อนที่จะเหมือนกับเรียกเป็นนาฬิกาเตือนอะลามว่า
อืม อ๋อ ค่ะ อืมอืม
คุณต้องรีบอุดฟันนะเพราะฟันมันเป็นรูแล้วเดี๋ยวมันจะปวดเนี่ย
อ๋อ
เราก็ไม่รู้เพราะว่าฟันผุมันจะมีอาการก็ต่อเมื่อมันเป็นใหญ่ๆเยอะๆแล้วใช่ครับ
มันเจ็บเป็นเยอะๆแล้ว มันถึงขั้นปวดแล้วถึงจะ
อืม
จะแบบเริ่มไปหาหมอ
ถูก
แล้วต้นอ้อทราบมานะคะว่าอย่างเวลาที่เราจะรักษาฟันผุหรือว่าเราจะทำให้สุขภาพฟันเราไม่ผุเนี่ยคือเรื่องของการแปรงฟัน
ใช่
แล้วก็สารที่อยู่ในยาสีฟันด้วยใช่ไหมคะมีอะไรบ้างนะคะที่จะช่วยป้องกันฟันผุได้
คิดถึงวงกลม 3วง
ค่ะ ค่ะ
อันแรกก็คือตัวเราเอง
ค่ะ
ก็คือตัวเราเนี่ยมีฟันซ้อนไหม
อืม
มีน้ำลายน้อยไหมตัวเราเองทำให้แบคทีเรียเนี่ยมันแข็งแรงมันสามารถ
อืม ค่ะ
เกาะบนผิวฟันได้หรือถ้าเราแปรงไม่สะอาด
อ๋อ ค่ะ
การแปรงฟันนี่เป็นการกำจัดคราบพลัค
อ๋อ
หรือคราบแผ่นคราบจุลินทรีย์
ค่ะ
ถ้าเราแปรงไม่ถึงเนี่ยแบคทีเรียในแผ่นคราบจุลินทรีย์ก็ทำให้เกิดฟันผุ
อืม
อย่างที่สองการกิน
อืม
ก็คือถ้าเรากินหวานบ่อยๆ
เออ
กินจุ๊บจิ๊บกินระหว่างมื้อมันก็แบคทีเรียชอบมันมีอาหารให้กินตลอดเวลา
ค่ะ มีของหวาน
ถูกก็ปล่อยกรดออกมาอันที่3คือ โดยฟลูออไรด์
อ่า
ในยาสีฟันก็สามารถช่วยป้องกันฟันผุได้
และอีกอย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชมก็คือเรื่องของการเคี้ยวหมากฝรั่งเคี้ยวหมากฝรั่งสามารถป้องกันฟันผุได้จริงหรือเปล่าคะ
คืออย่างแรกเนี่ยก็ต้องเรียนท่านผู้ชมกันนะครับว่าโดยวัฒนธรรมคนไทยการเคี้ยวหมากฝรั่งมันเป็นยังไงครับคุณอ้อถ้าผมมาแบบ
เขาก็รู้สึกแบบเสียมารยาทหรือเปล่าเสียงจอบแจบจอบแจบอ่ะ
มาคุยกับต้นอ้อแล้วผมก็เคี้ยวเนี่ยมันดูไม่มีมารยาท
ใช
แต่จริงๆให้เราลืมเรื่องนี้ไปก่อนนะครับเพราะคนไทยส่วนใหญ่จะมองว่าคนที่เคี้ยวหมากฝรั่งเนี่ยเป็นคนมารยาทไม่ดี
่ อ๋อ
อันนี้ลืมไปเลยนะครับเรามองถึงเรื่องของสุขภาพเพราะว่าเดือนที่แล้วมันมีงานวิจัยล่าสุดออกมาว่าจริงๆมันมีงานวิจัยมานานแล้วแต่ว่าเดือนที่แล้วเนี่ยมันมีการรวบรวมงานวิจัยหลายๆงานวิจัย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็สรุปไปให้ว่าการเคี้ยวหมากฝรั่งโดยเฉพาะหมากฝรั่งที่ปราศจากน้ำตาล
อ๋อ
หรือใช้น้ำตาลเทียมเฉพาะโดยเฉพาะพวกไซลิทอลซอร์บิทอลพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
มันจะช่วยลดการเกิดฟันผุได้
ก็คือต้องปราศจากน้ำตาลนะคะคือถ้ามีน้ำตาลอยู่ไม่ใช่เป็นหมากฝรั่งที่จะช่วยป้องกันฟันผุ
ใช่
และเราจะทราบได้ไงคะว่าหมากฝรั่งในท้องตลาดเนี่ยมีเยอะมาก อันไหนคือปราศจากน้ำตาล อันไหนป้องกันฟันผุเราดูยังไงคะ
คือจริงๆเนี่ยในโต๊ะเนี่ยมันมีทั้ง
ให้ดูให้ดู
กลุ่มที่ปราศจากน้ำตาลและกลุ่มที่เป็นน้ำตาลจริงๆ
นี่ เราก็จะเห็น นี่เป็นเม็ด
ถามว่าถ้า น้องต้นอ้อลองเคี้ยวดูมันจะเหมือนกันมากแยกไม่ออก
คือรสชาติเหมือนกันใช่ไหมคล้ายๆกันอ่า
เหมือนกันหวานเหมือนกันแต่จริงๆเนี่ยเราต้องดูข้างกล่อง
ค่ะ
ข้างกล่องเนี่ยต้องดูว่าปราศจากน้ำตาลไม่ทำให้ฟันผุเขียนแค่นี้สามารถเคี้ยวได้แล้ว
อืม ส่วนใหญ่เขาก็จะระบุเอาไว้ไหมคะใน
ก็คือถ้าไม่มีน้ำ
แพ็กเกจจิ้ง
ใช่ระบุแน่นอนชัดเจนเขียนอ่านพยายามหาคำว่าปราศจากน้ำตาลไม่ทำให้เกิดฟันผุ
อืม ถ้าหาไม่เจอล่ะคะ
ก็
<laughs> อย่าเพิ่ง
แสดงว่ามีน้ำตาลถ้าเรายิ่งเคี้ยวเนี่ยมันทำหมายความว่าเราให้อาหารแบคทีเรียตลอดเวลา
เออ อ๋อ
นะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการคนสู้โรค เราก็ได้ไปเรียนรู้วิธีการป้องกันฟันผุกันมาแล้วนะคะ น้องๆ คะ การเคี้ยวหมากฝรั่งก็ช่วยป้องกันฟันผุได้ แต่จะต้องเป็นหมากฝรั่งที่ไม่มีน้ำตาลนะคะ น้องๆ คะ และในสำนวนไทยก็มีสำนวนที่มีคำว่าฟัน วันนี้ครูปูจะพาน้องๆ ไปรู้จักสำนวนลิ้นกับฟันค่ะ สำนวนลิ้นกับฟันมีความหมายว่าการกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ไม่รุนแรงสำหรับคนที่ใกล้ชิดกันเช่นสามีภรรยาหรือคนที่ทำงานร่วมกันค่ะ น้องๆ คะที่มาของสำนวนลิ้นกับฟันก็มาจากอวัยวะในช่องปากนั่นก็คือลิ้นกับฟันนั่นเองค่ะซึ่งเป็นปกติที่เวลาเราเคี้ยวอาหารก็อาจจะเผลอไปกัดลิ้นจนได้แผลเหมือนกับคนที่ใกล้ชิดกันก็อาจจะมีการทะเลาะกันบ้างนะคะน้องๆ เห็นไหมคะว่าคนโบราณช่างสังเกตและเปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ เราก็ได้ไปรู้จักสำนวนลิ้นกับฟันกันมาแล้วนะคะ และในช่วงฝึกทำข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทย วันนี้เป็นข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทยเรื่องคำไวยพจน์ค่ะ เราจะมาดูข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปี 2558 ด้วยกันเลยค่ะ คำใดมีความหมายเหมือนกับคำว่าพระสุธา เมื่อเคราะห์ร้ายกายเราก็เท่านี้ ไม่มีที่พระสุธาจะอาศัย 1. หาว 2. นภา 3. เวหา 4. ธรณี น้องๆ คะ คำที่มีความหมายเหมือนกันก็คือคำไวยพจน์นั่นเองค่ะ น้องๆ รู้ไหมคะว่าพระสุธาแปลว่าอะไร คำตอบก็คือแปลว่าแผ่นดินค่ะ ตัวเลือกข้อใดมีความหมายว่าแผ่นดินคะ เรามาดูความหมายของแต่ละข้อด้วยกันนะคะ น้องๆ คะ หาว นภา และเวหา มีความหมายเหมือนกันคือท้องฟ้าค่ะ ดังนั้นคำที่มีความหมายว่าแผ่นดินก็คือคำว่าธรณีนั่นเองค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือตัวเลือกที่ 4 ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ตอบกันถูกต้องไหมคะ เราก็ได้ลองฝึกทำข้อสอบ O-NET กันมาแล้วนะคะ และตอนนี้ ฟอฟัน ก็พร้อมแล้วที่จะพาน้องๆ ไปเรียนรู้เรื่องการจัดฟันค่ะ ซึ่งการจัดฟันถ้าจัดไม่ถูกวิธีอาจจะได้รับอันตรายได้ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยนะคะ
ยังมีวัยรุ่นอีกจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ ที่มีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการจัดฟันที่ไม่ได้มาตรฐาน เพียงเพราะความสวยงามหรือทำตามกระแสสังคม แต่กลับไม่คำนึงถึงความปลอดภัย หรือผลลัพธ์ที่จะตามมา
คิดว่า มันเป็นแค่เครื่องประดับเฉยๆอะค่ะ แล้วแบบดูสวยงามค่ะ แต่ก็ไม่ได้คิดถึงผลเสียอะไรมาก ทำตามเพื่อนค่ะ เห็นเพื่อนยิ้มแล้วสวยดี ก็เลยลองทำมั่ง
ภัยรอบตัววันนี้เป็นเรื่องราวของคุณรุจิราพิลากุลหรือคุณคัท เธอคือวัยรุ่นอีกคนหนึ่งที่เคยจัดฟันแฟชั่นค่ะ
ตอนแรกฟันมันก็แค่ซ้อนเฉยๆ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าดูน่าเกลียดอะไรมากมายค่ะ แค่แบบ ฟันซ้อนฟันเกเป็นธรรมดาเฉยๆ ก็เลยตัดสินใจจัดฟันแฟชั่นเนี่ยแหละ ยังไงก็เหมือนกัน แต่เราไม่ได้คิดถึงผลเสีย เพราะว่า ค่าใช้จ่ายของจัดฟันแฟชั่นคือมันไม่ได้สูงมาก
ในห้วงเวลานั้น คุณรุจิราคิดว่า เหล็กจัดฟันเป็นแค่เครื่องประดับชิ้นหนึ่งเท่านั้น ซึ่งราคาไม่แพงเพียง 900 บาท เพื่อแลกกับความสวยงาม
ถ้ามองรวมๆแล้วก็มันดูเหมือนสกปรกอะค่ะ เพราะว่าที่ง้างปากก็ใช้ร่วมกัน แล้วก็ เป็นกาวก็เหมือนเป็นกาวธรรมดาค่ะ พอ2 ปีผ่านไปก็รู้สึกเหมือนว่าฟันมันผิดรูปไปเยอะเลยค่ะ ฟันเกแล้วก็จากที่ฟันซ้อนอยู่แล้วมันก็ยิ่งมาดึงซ้อนกันไปใหญ่
ฟันที่เคยซ้อนเกแค่2ซี่ หลังจากจัดฟันแฟชั่นไป2ปี ฟันล่างทั้งแผงของเธอ บิดเบี้ยวและเกซ้อนกันค่ะ
จากที่มัน ฟันหนูเก2ซีก แล้วมันก็มาเกเป็น4ซีก 5ซีก 6ซีก คือแถบล่างนี้ฟันเกไปหมดเลย แล้วเวลายิ้มคือปากตัวนี้มันจะเบี้ยวออกมา
ทุกวันนี้เธอถอดเหล็กจัดฟันแฟชั่นออก และตัดสินใจเข้าพบทันตแพทย์ทุกเดือนเพื่อดูแลรักษา และตัดสินใจนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาเป็นบทเรียนชีวิตจริงให้ผู้หญิงคนอื่นๆ เห็นถึงผลร้ายของการจัดฟันแฟชั่น
เสียใจค่ะ เสียใจว่าไม่น่าไปทำเลยค่ะ ปกติฟันมันก็ดีอยู่แล้ว ฝากเตือนคนที่คิดว่าจะจัดฟันนะคะ อาจจะดูเหมือนสวย ดูเหมือนแบบยิ้มแล้วทำให้มีเสน่ห์ แต่ ผลเสียที่เราได้คือมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการเลย
วันนี้เรามีคำแนะนำจากแพทย์หญิงนฤมลทวีเศษ ที่ปรึกษาสมาคมทันตแพทย์จัดฟันแห่งประเทศไทย เกี่ยวกับเรื่องอันตรายจากการจัดฟันแฟชั่นมาฝากกันค่ะ
การที่มีเครื่องมือที่ไม่ได้มาตรฐานอยู่ในปากนะคะนะเช่นเหล็กที่มีสนิมนึกถึงภาพเราอมเหล็กที่มีสนิมเข้าไปพิษของสนิมนะคะพิษของตะกั่วพิษของสารที่ไม่ได้มาตรฐานมันก็เข้าไปในร่างกายมันก็ทำให้ตับไตเนี่ยพังหมดเลยไตวายอะไรเงี้ยก็เป็นการสะสมพิษไปนั่นนะข้อแรกนะคะข้อที่2ก็คือการจัดฟันแฟชั่นเนี่ยทำโดยไม่ได้มาตรฐานอะคือคนทำก็ไม่ได้มาตรฐานทำตามร้านเสริมสวยริมถนนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเครื่องมือเนี่ยก็ใช้ซ้ำจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งจัดฟันแฟชั่นเนี่ยนะคะนะเด็กๆบางคนก็อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการนึกว่าสวยอะไม่เห็นเป็นไรเลยนะคะแต่ที่จริงมันเป็นนะคะเป็นอันตรายสวยนะคะไม่คุ้มเสี่ยงนะแล้วก็ไตเนี่ยอาจจะวายได้เพราะว่าอมพิษไปบ่อยๆไตวายแล้วก็ตายไวค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ การจัดฟันแฟชั่นอาจจะไม่ปลอดภัยได้ ดังนั้นถ้าน้องๆ คนไหนสนใจจัดฟันนะคะ ก็ควรที่จะต้องปรึกษาทันตแพทย์ก่อนนะคะ และในตอนนี้ครูปูอยากจะชวนน้องๆ มาฝึกเขียนและใช้คำไทยให้ถูกต้องในข้อความนี้ค่ะ การจัดฟันแฟชั่น ควรปรึกษาทันตแพทย์ อย่าทำตามกระแสสังคม อีกครั้งนะคะ การจัดฟันแฟชั่น ควรปรึกษาทันตแพทย์ อย่าทำตามกระแสสังคม น้องๆ คะ เขียนสะกดอย่างไรคะ คำแรก ปรึกษา สา เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือสฤษีสระอาค่ะ คำที่สอง ทันตแพทย์ ทันตะ เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือทอทหาร ไม้หันอากาศ นอหนู ตอเต่าค่ะ และคำที่สามกระแส กระ เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือกอไก่ รอเรือ สระอะค่ะ ตอบกันถูกต้องไหมคะน้องๆ เมื่อเรารู้วิธีการเขียนสะกดที่ถูกต้องแล้ว เรามาดูความหมายของแต่ละคำด้วยกันเลยค่ะ คำแรกคำว่าปรึกษา มีความหมายว่า หารือ ขอความเห็นแนะนำค่ะ คำที่สองคำว่าทันตแพทย์ มีความหมายว่า แพทย์ผู้ทำหน้าที่ตรวจรักษาโรคทางฟัน เหงือก ขากรรไกร และโรคภายในช่องปากค่ะ และคำสุดท้ายคำว่ากระแส มีความหมายว่า เส้น สาย แนว หรือทางค่ะ น้องๆ คะ เมื่อเรารู้ความหมายแล้ว อย่าลืมนำไปใช้ให้ถูกต้องนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณ ฟอฟัน ที่มาเป็นผู้ช่วยครูปู ในการพาน้องๆ ไปเรียนรู้ภาษาไทย ผ่านเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจ เห็นไหมคะว่าภาษาไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหนังสือ หรือในห้องเรียนเท่านั้น แต่ภาษาไทยอยู่รอบๆตัวเราค่ะ มาเรียนรู้และเก่งภาษาไทยไปด้วยกัน ในรายการภาษาไทยไม่จำกัด พบกับครูปูได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ